สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าก็จะมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกันกับหุ้นไทยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ จะมีวันละ2รอบนะครับ จะช่อง VIP จะลงให้วันละ2รอบนะครับ รอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับ วันละ2รอบนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจแล้วก็ศึกษาดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะสำหรับท่านที่จะลงทุนนะ ต้องดูทางเลขของ VIP ช่อง VIP ก่อนว่าจัดยังไงยังไงยังไงมายังไงอะไรเงี้ยแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าตัวกันมันชอบมานะ ช่อง VIP ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็กดถูกใจถูกใจทุกคลิปเลยก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ หาเงินได้ง่ายๆนะครับ ใช้เงินยากๆนะครับ ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณ มากๆที่แวะเข้ามาชม แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาลงเลขเด่นไว้3ตัวนะครับ 5 6 7 นะครับ เน้นที่ 5 กับ 6 นะ ส่วน 7 คือตัวกันนะครับ ตัวกันก็คือตัวที่สำรองตัวสำรองประกันขาดทุนกันทุนหายอะไรเงี้ยคือใส่น้อยๆว่างั้นเถอะได้กำไรนิดหน่อยก็พออะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันจะเสนอหน้ามานะเด่นเลยนะ ตัวกันเนี่ยประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เราได้เด่น3ตัวแล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะ จดเอาหมดทุกตัวก่อนนะครับจดเอาหมดทุกตัวก่อน5 6 7 เน้นที่ 5 กับ 6 นะครับ 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 นะครับนิเคอิเช้านะสำหรับตัวกันก็คือ 7 นะครับ 7 เด่นน้อยสุดนะระวังระวังด้วยสำหรับท่านที่จะเอาไปลงทุนชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เว้นวรรคไว้เอาไว้ลงทุนรอบหลัง ถ้ารอบหลังมาชอบ หรือในช่วงที่ว่าเราอารมณ์ไม่พร้อมหงุดหงิดโมโหอะไรเงี้ยหยุดพักเลยนะครับ อยากมาเล่นอีกนะ อยากกลับมาเล่นช่วงที่อารมณ์แบบนี้ว่างั้นเถอะให้หายก่อนใจเย็นๆก่อนให้ตามปกติก่อน แล้วเราค่อยมาจัดรอบหลังรอบอะไรก็ได้ มันมีตั้งหลายรอบดีกว่าดันทุลังเล่นแล้วเสียหมดไป พอเสียหมดแล้วนี่โล่งใจเลยนะคะเนี่ยหายโมโหเลยนะประมาณนั้น พอทุนหมด เดินดีดีค่ะเนี่ยเดินดีมากๆเลย ทุนหมดเดินดีมากๆเลยครับประมาณนี้ขอขอบพระคุณนะครับ จดเอาทุกตัวนะ ลืมวงกลมเน้นให้ วงกลมเน้นให้ 58 59 50 51นะครับ68 69 60 61นะครับ5กับ6เด่นสุดนะนิเคอิเช้านะครับนิเคอิเช้านะ ดูอีกสักรอบหนึ่ง5ในวงกลมคือชุดเน้นนะครับ58 59 50 51 68 69 60 61ถ้า7มาก็เหมือนกันนะครับ78 79 70 71นะครับก็ประมาณนี้ขอให้โชคดีโชคดีนะครับเช้าคุณมารับเฮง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 นะรับเท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละก็ขอให้รับครับสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ